Isuzu ร่วมกับ Arctic Trucks สำนักแต่งรถชื่อดังจากยุโรป เปิดตัว All New D-MAX Arctic Trucks AT สามสิบห้า ในงาน Commercial Vehicle Show สองพันยี่สิบเอ็ด ในเมืองเบอร์มิงแฮม สหราชอาณาจักร หลังจากที่เคยพัฒนา D-MAX AT สามสิบห้า มาแล้วหลายรุ่น แต่สำหรับ D-MAX รุ่นนี้ ถือว่าเป็นรุ่นที่ดีที่สุด ที่บริษัทเคยผลิตออกมาจำหน่าย ซึ่งแน่นอนว่าผู้บริหารของ Arctic Trucks คาดหวังกับเสียงตอบรับอย่างท่วมท้นจากการเปิดตัวในครั้งนี้ Arctic Trucks ได้ทำการปรับแต่ง D-MAX รุ่นพื้นฐานที่มาจากโรงงาน ด้วยการเสริมความแข็งแกร่งให้กับโครงสร้างตัวถัง ติดตั้งระบบกันสะเทือนสมรรถนะสูงจาก Bilstein มาพร้อมยางแบบ All Terrain ขนาด สามสิบห้า นิ้ว เพื่อรองรับการบุกตะลุยในเส้นทางออฟโรด ห้องโดยสารภายในได้รับการตกแต่งด้วยเช่นกัน มาพร้อมพนักพิงศีรษะ พรมรองพื้นและกาบบันได ที่มีโลโก้ Arctic Trucks เบาะที่นั่งหุ้มหนังชุดใหม่ที่มีความนุ่มนวลและทนทานมากขึ้น ส่วนอุปกรณ์ต่างๆจากโรงงานยังคงสภาพเดิม ทั้งจอแสดงผลระบบ Infotainment แบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone มาพร้อมฟีเจอร์พื้นฐาน อย่างระบบช่วยอ่านป้ายจราจร ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ เป็นต้น ขุมพลังของ Isuzu D-MAX AT สามสิบห้า เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ ความจุ หนึ่งจุดเก้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด Isuzu และ Arctic Trucks จะเริ่มวางจำหน่าย D-MAX AT สามสิบห้า รุ่นล่าสุดนี้ ในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า สองพันยี่สิบสอง ส่วนราคาจำหน่ายยังไม่มีการเปิดเผยออกมา พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ